สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำคืนครับผม วันนี้อยู่กับช่องไอ้หนุ่มสายลุยนะครับผม วันนี้ครับ ผมจะพา ทุกทุกท่านนะครับ ไปหาเห็ดกันครับ เห็ดไข่หรือว่าเห็ดลมนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ สี่ทุ่มแล้วครับผม วันนี้เราจะส่องกันทั้งคืนเลยนะครับผม เห็ดไข่ก็เริ่มออกแล้วนะครับผม แต่บ้านผมห้องว่าเห็ดลมนะครับ อุปกรณ์ที่เราใจก็มี จะมีซ่านะครับ ก็มีมีดพกเนาะ นี่ครับต้องพกติดตัวตลอดนะครับ แล้วก็ไฟแช็ก แล้วก็ไฟฉายนะครับ มาดูกันครับว่าวันนี้เขาจะได้นักได้น้อยนะครับผม เพราะเห็ดแถวบ้านผมก็เริ่มออกแล้วครับ เพราะว่าฝนตกเยอะ วันนี้มาลุยคนเดียวครับผม มากับบักแดงคู่ใจครับ ในคืนนี้ครับไปลุยกันเลยครับ ว่าจะได้นักได้น้อยนะครับท่านผู้ชม เข้าป่ากับคืนคนเดียวก็เขามาถึงป่าก็ขอ สุมาไพ่เขาก็มาเซาะว่าหากินเนาะครับผม ก็บอกกล่าวเปิ่นว่าเขามาเซาะเฮ็ดเซาะหอนเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปลุ้นกัน นะครับ สิ่งแรกที่ต้องหาครับ ใบตองครับ เอามาลองปืนซ่านะครับเราก็เด็ดไปเลย สักใบสองใบก็ได้ครับ เพื่อ เพื่อไม่ให้เห็ดมันแหลวนะครับ เราก็จะเอาห้องปืนซ่าไปเลยครับ ดึบ ก้านออกแล้วนะครับผม เราก็นำมาใส่ข้างในซ่าที่เราเอามาเลยนะครับ ใบสองใบก็ได้ครับ เพื่อที่จะเพิ่งเห็ดจ้ำนะครับ ให้เห็ดมันงามนะครับ นี่ครับแค่นี้ก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผมท่านผู้ชม ไป นี่ครับเราก็เดินขึ้นลิงนี่ไปเนาะ ก็ถึงปลาเห็ดแล้วครับ ตอนนี้เขาก็เดินมาครับสักพัก ถึงปลาเห็ดแล้วครับ เจอแล้วครับนี่ ท่านผู้ชม เห็ดไข่หรือว่าเห็ดลมนะครับผม นี่ครับ สวยงามครับนี่ โอ้ย มาดูครับ ข้างบนนี่ครับเห็นครับท่านผู้ชมขาวๆ หมานหมานครับ คืนนี้สนุกเลยครับผม <laughs> ทั้งคืนครับวันนี้ ผมก็จะมาเก็บทุกปีนะครับผม มาคนเดียวพอมากับเซียนมอดผมนะครับ แต่วันนี้เซียนมอดบ่ว่างครับ คุยเดียวครับ เจอนี่อีกหนึ่งดอกครับผม เก็บไปเรื่อยๆกันครับ สวยงามครับ ลุยกันยาวๆครับคืนนี้ ตามรุ่นกันครับ ครับ ถึงปลาเห็ดแล้วครับผม เจอ หนึ่งดอกครับ ไม่ได้เดินป่านานครับ เหนื่อยโคตรๆครับพี่น้อง ผมไม่ได้เดินป่าหลายเดือนเลยครับ มันก็จะเหนื่อยหน่อยครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ เก็บหอมไปเรื่อยๆ ใส่ไปแล้ว นี่ครับกำลังเป็นจีเลย ปลาตีนไม่ใช่น้อยครับ ปั๊บ ใส่ปั๊บ มีอีกดอกหนึ่งครับ นี่ เก็บไปก่อนครับผม เก็บหอมรอมริบ ค่อยๆเก็บไปครับ ผู้ชมครับ เจอแล้วครับ สวยๆเลยครับผม นี่หนึ่งครับ นี่หนึ่งครับเพิ่งบานครับผม สวยงามครับ พยายามใจมีดเชียร์นะครับผม ดู นี่ โอ้ยสวยเลยครับ เลี้ยงไป แบบนี้ก็สนุกครับ นี่ โอ้ย งามครับ มาแห้งครับพี่น้อง นี่ โอ้ย สนุกแล้วครับงานนี้ สนุกแล้วสนุกแล้ว เคลียร์ดูนะครับ ต้องมาพื้นที่ที่มันเคยออกนะครับผม การจะหาเห็ด ถ้าเดินไปมั่วซั่วก็ไม่เจอนะครับเหนื่อยเปล่านะครับ เราต้องมาป่าที่เราเคยมานี่ เจออีกแล้วครับผม เห็นไหมครับ นี่กำลังเป็นจีนะครับท่านผู้ชม หาทั้งคืนครับคืนนี้ เดี๋ยวจะไปนอนพักกันที่ไหนเดี๋ยวก็ไปรุ่นกันนะครับ นี่ เป่าซะหน่อย หมานครับ ค่อยๆหาไปนะครับ ไม่ต้องรีบครับ นี่ครับเจออีกแล้วครับ เจออีกแล้ว นี่ครับ กำลังขึ้นจีครับ อันนี้ครับผัดใส่น้ำมันหอย ยังเด็ดครับ ผมขอบอกเลย อร่อยสุดๆเจอนี่อีกดอกนึงครับ เขาเรียกเห็ดลมหลังเขียวนะครับ หลังมันจะออกเขียวๆหน่อย ดอกนี้เหมือนจะแก่แต่ก็ได้อยู่นะ สวยงามไหมครับ นี่ดอกใหญ่เลยครับผม อุ้ย ตำน้ำพริกครับอร่อย นี่ครับ เห็ดไข่บ้านผมครับดอกอย่างใหญ่เลย หอม จีกับน้ำปลาก็อร่อยครับ เยอะสักก้า พี่น้องครับ อันนี้เน่าไปแล้วครับ เน่าไปแล้ว แมงแสนตีนครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็เดินกันมาได้สักพักแล้วนะครับผม เหนื่อยครับบรรยากาศก็ร้อนนะครับ ผลงานครับหลังจากที่เราเดินหากันมาได้สักพักนะครับ ก็ถือว่า ได้พอสมควรครับ เห็ดมันยังออกมาเยอะนะครับผมมันออกเป็นบางพื้นที่นะครับ มันยังมากระจายออกไปทั่วเลยนะครับเห็ดมันเริ่มออกนะครับ บรรยากาศก็อึมครึมเงียบเหงานะครับ พออยู่ในป่านะครับ เห็ดที่ถ่ายให้ดูครับก็ได้ประมาณนิดหน่อยครับ ก็ถือว่าได้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เดินป่าคนเดียวมันก็จะเหงาๆหน่อยนะครับ ผมก็มาหาเห็ดแบบนี้ทุกปีนะครับผม ทุกทุกปีเลยครับ หามานานแล้วครับ สิบกว่าปีแล้วครับ มาใหม่ๆก็กลัวครับ กลัวเลยเลยครับเพราะมาคนเดียวนะครับ แต่ก็หาอยู่หากินมานานก็เลย เคยชินครับผม เดินป่ามา ก็เหมือนเราแบบใช้ชีวิตอยู่กับมันมา เยอะพอสมควรนะครับ ผมก็เป็นเด็กบ้านนอกครับ หาเช้ากินค่ำนะครับ หาเห็ดหาหนอหาปลาครับ หาทุกอย่างครับ หากินไปนะครับ ชีวิตคนเฮานะครับ มาอยู่ในป่าแบบนี้มันก็มีความสุขนะครับ แต่ว่ามันก็มีสัตว์อันตรายเยอะแยะมากมายนะครับ เข้ามาอยู่ในป่าก็ต้องระมัดระวังตัวเลยนะครับ สิ่งที่เราเข้าป่าที่เราจะ ควรผ่านมาได้ที่เราจะต้องเอามานะครับ ก็คือมีดแล้วก็ไฟแช็กนะครับผม สิ่งที่ลืมมาได้เลยนะครับ สิ่งสำคัญครับ แล้วก็รองเท้าบูทนะครับ ส่วนตัวผมที่ถ้าจะมาป่าครับ ผมจะพกมีดอยู่สองเล่มครับ มีมีด ยาวนะครับ จะเป็นมีดนี่ครับ ที่ผมใช้ แทงเห็ดนะครับ แล้วก็มีดสั้น มีดสั้นที่ผมพกติดตัวไว้ตลอด เพื่อฉุกเฉินนะครับ นี่ครับ ควรพกไว้ครับ ฉุกเฉินเพื่อมีอย่างครับ เราต้องพกไว้ตลอดนะครับ ตอนนี้บรรยากาศก็เย็นครับ ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วนะครับผม คือว่าตอนนี้เห็ดมันกำลังเริ่มออกนะครับ เห็ดมันยังออกมาเยอะนะครับผม เห็นสัก สองสามวันถ้ามันแดดดีๆนะครับ ฝนตกแดดตกแดดนะครับ เห็ดจะออกดีครับ เห็ดไข่หรือว่าเห็ดลมนะครับ แต่บ้านผมห้องว่าเห็ดลม แต่ตั้งภาค กลางภาค อีสานเนี่ยเขาห้องว่าเห็ดไข่หรือเปล่าครับเนี่ย แต่บ้านผมห้องว่าเห็ดลมนะครับผม หอมมากครับ เอาไปจีกับน้ำปลานะครับ แล้วก็ตำน้ำพริกนะครับ อร่อยมากครับ ผัดน้ำมันหอยก็อร่อยครับ อย่างนี้เลยครับ หอมครับ ไปขายก็ราคาดีครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะ หาไปขายตัวกินตัวนะครับ กับเซียนมอดนะครับ ก็จะได้คนละซ่าเลยนะครับ ถ้าออกเยอะๆนะครับ คือว่าเอากลับบ่ไหวครับท่านผู้ชม เดินหากันทั้งคืนกลับบ่ไหวจริงๆนะครับ มีราคาครับ หาขายทุกปีครับ นี่เขาก็จะเดินแหมสักพักนะครับ เดินหากันแหมสักพักหนึ่งแล้วเขาก็จะไปนอน แถวๆป่าข้างในเลยนะครับ อีกไกลครับเดินประมาณอีก ชั่วโมงสองชั่วโมงประมาณนั้นเลยครับ หาไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ผมกะว่าจะนอน ในป่าเลยนะครับแล้วก็จะออกพรุ่งนี้เช้านะครับผม อย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามผลงานกันครับว่าเราจะ ได้เยอะก็ <laughs> ผมยังก็บ่ค่อยออกนะครับก็ต้องเดินหากันทั้งคืนนะครับ เดี๋ยวพักสักแป๊บครับกินขนมอย่างนั้นนะอยากเดินมานานครับผม เจอหนึ่งดอกครับ เห็ดมันยังออกบัดแต้นะครับ เลยออกห่างนิดหน่อย รอมันออกเยอะๆครับ ออกยังไม่จริงไม่จริง เอาครับ เออนี่อีกหนึ่งดอกครับผม สองดอกครับ อึ๊บ อืม มันลบปืนไปตองนะครับผม อืม สวยครับ สองดอก นี่ครับ สะสมไปเรื่อยๆครับผม เอาครับ เดี๋ยวเราจะนอนพักตรงนี้กันนะครับผม นี่ครับมาอยู่กันตรงนี้เลย เดี๋ยวจะนอนพักตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะก่อไฟแล้วก็ นอนพักตรงนี้ครับพรุ่งนี้เช้าเขาก็เดินออกป่ากันนะครับผม เพราะตอนนี้ก็ ตีหนึ่งจะตีสองแล้วครับผม เดี๋ยวก็นอนพักกันสัก สามชั่วโมงเนาะ ตีห้า หกโมงครับผมก็จะเดินออกไปนะครับผม พักกันสักสองสามชั่วโมงนะครับตีห้าหกโมงก็จะเดินออกไปนะครับ เดี๋ยวผมจะก่อไฟแล้วก็นอนครับ เดี๋ยวก่อไฟกันเลยครับผม ผมจะหาตีโล่งๆครับ เพียงๆครับเดี๋ยวผมก็จะนอนตรงนี้ครับ ให้มาปูแล้วก็นอนครับเดี๋ยวผมจะดังไฟตรงนี้ ก่อไฟตรงนี้ครับ ขอนไม้มาลาไว้แล้วครับ หนังยางครับติดไฟง่ายหน่อย ตัวครับ การนอนในป่าครับถ้านอน กับดินต้องก่อไฟนะครับ การซัดป่า การได้หลายๆอย่างนะครับผม เอาครับหลังจากที่เราดังไฟเสร็จแล้วนะครับ เราก็หา ใบตองครับตึง แผ่นใหญ่ๆครับมาปูข้างล่างนะครับเพื่อที่เราจะนอนเนาะ เราจะปูข้างล่างนะครับเพื่อที่เราจะนอนนะครับ เราก็ลืบก้านมันออกนะครับผม ปาดหัวออก นี่ครับ เราก็ปูนะครับ หาใบใหญ่ๆนะครับผม หาใบใหญ่ๆหลืบก้านออกนะครับ นี่ครับแล้วก็ปูอย่างนี้เลย มาหลายๆแผ่นนะครับผม คืนนี้เขาจะนอนกันตรงนี้นะครับ เราพรุ่งนี้เช้าครับจะเดินออกไปกันครับ อ่า นี่ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็พร้อมนอนแล้วครับ กองไฟนะครับเราพยายามเติมไฟตลอดนะครับ อย่าให้มันดับนะครับ สาเหตุของเขาครับ ถือว่าได้อยู่ครับ กระเป๋าเขามานอนครับ ใช้เป็นที่หนุนนอนเนาะ กระเป๋าเขาก็มานอนครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ตีหนึ่งครับผม ตีหนึ่ง ยี่สิบห้านาทีครับ ก็ถือว่าผ่านอยู่ครับคืนนี้นะครับ ในเห็ดนิดหน่อยครับเห็ดยังออกไปเยอะนะครับท่านผู้ชม ต้องรอมันแดดครับ มันแดดสักสองสามวันครับ มันน่าจะเริ่มออกเยอะ กว่านี้นะครับ แต่คืนนี้ก็ถือว่าได้โอเคนะครับ ก็ถือว่าได้ พอกินเลยนะครับผม ก็ถือว่าไปแย่นะครับ มันกำลังเริ่มออกเนาะ นี่ครับ การใช้ชีวิตในป่าก็บ่มีอย่างมากมายนะครับ แต่มันอันตรายก็คือสัตว์ป่างูเลื้อยเขี้ยวขอนะครับ ช้างป่าก็ยังมีเลยนะครับผม สำคัญนอนก็คือก็ต้องก่อไฟนะครับ อย่างน้อยต้องก่อไฟหนึ่งกล่องนะครับ ก่อให้มันสว่างไปเลยนะครับ เพื่อที่การสัตว์ป่านะครับ และแมลงอย่างพวกเนี้ยนะครับ มันจะได้มายุ่งกับเรานะครับ นอนในป่าก็ ขอสุมาอภัยเนาะเจ้าตีเจ้าตางบนนะครับ ที่บนปกปักรักษาป่าอยู่นะครับ ขอว่าเขามาทำมาหากินนะครับ เขาก็ไม่ได้มาเบียดเบียนอะไรอย่างนะครับ ก็บ่มีอย่างนะครับ ผมมาจะสิบกว่าปีละ ตั้งแต่ผมอายุสิบกว่านะครับ เข้าป่ามานะครับ ก็แค่นี้ครับ อยู่ที่ใจคนเราด้วยนะครับผม ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ จะให้ผมไปตั้งเต็นท์หรือว่า ทำบ้านในป่านะครับ บ้านต้นไม้อีกก็คอมเมนต์มาได้ครับ ใต้คลิปเลยนะครับผม การเดินป่ามีอย่างมากมายนะครับ ที่เราต้องเรียนรู้นะครับ ผมก็เคยหลงป่า เหมือนกันนะครับ ถึงว่าจะเดินป่ามานานแค่ไหนนะครับ ก็หลงครับ เดินกลางคืนมันเหมือนกลางวันนะครับผม ที่มันก็เปลี่ยนนะครับ กลางคืน กลางวัน ถึงว่าครับเจ้าประสบการณ์ครับ ที่เรา เคย เดินป่ามานะครับ ประสบการณ์ที่อยู่ในป่าที่ผมเคยเจอมานะครับผม ก็จะเจอ ช้างป่านะครับ ควายป่า หมูป่านะครับ สัตว์ป่า หมาป่านะครับ มากมายนะครับที่เคยเจอมาครับ แต่ช้างป่านี่จะอันตรายที่สุดนะครับ เวลาเราเจอนะครับ คือหลีกเลี่ยงนะครับ เส้นทางที่ ช้างป่าเดินอยู่นะครับ พยายามอย่าเข้าไปใกล้มันนะครับ ถ้ามันสาบกินเขาหรือว่าอย่างมันอาจจะไล่เขาได้นะครับ ไล่เหยียบเลยนะครับผม อย่างถ้าช้างตกมันนี่นะครับ มันจะอันตรายมากๆนะครับ ห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดนะครับ อันตรายมากครับ เพราะแถวบ้านผมมีนะครับ มาทุกปี ผมมาเฮ็ดก็เจอทุกปีครับ แต่ พยายามเว้นเอาครับ ถึงกลัวก็พยายามเว้นเอา เพราะว่ามาหาเห็ดนะครับ เพื่อดำรงชีวิตกันไปเนาะครับ ก็ต่างคนต่างทำมาหากินนะครับ สัตว์ก็แกก็มาหากินไป ปีหนึ่งแกจะลงมาครั้งหนึ่งนะครับ จะลุกปลาทางอื่นมานะครับ แล้วก็จะมาป่าทางบ้านผมเนาะ แกจะลงมากินอย่าง พืชกินอย่างเงี้ยครับ จะลงมาทุกปีครับผม อันตรายอย่างเดียวคือช้างนะครับ ครับเพียงที่ผมว่านะครับ เมื่อกี้นะครับ ผมก็เจอหมาป่านะครับ ที่ผมถ่ายแต่ถ่ายบัตตันนะครับ ถ่ายตันแป๊บเดียวนะครับ หลายอย่างครับ โอเคครับ เดี๋ยว ผมจะนอนพักสักแป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวไงพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะครับ ที่นอนได้นี่คือว่า ปู ปูใบตองนอนได้นี่คือว่ามันเป็นที่โล่งๆนะครับ เป็นดินแบบดินแดงดินดากนะครับ ถ้าเป็นที่มีไม้บ้ายหรือว่าเป็น ป่าชื้นๆเขาต้องนอนข้างบนนะครับ ทำแข่นอนนะครับ นอนสูงจากพื้นดินนะครับ แต่ว่านี่มันเป็นเป็นป่าทรายแบบโล่งๆนะครับผม ผมอยู่ป่าบนดานนะครับ ก็สามารถนอนแบบติดดินได้นะครับ เพราะว่าบะมีใบไม้ไม้ตองหรือว่าอย่างนะครับสัตว์ต่างๆก็บ่ค่อยมีนะครับ นี่ก็ขอนอนพักผ่อนนะครับคืนนี้ พรุ่งนี้เช้าเจอกันครับผม ตีสองกว่าแล้วครับ ครับผม ครับผม ตอนนี้เวลาตีห้าแล้วนะครับผม ผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะซ่อออกไปนะครับ ว่าจะได้แหมสัก จะได้นะครับ เดินซ่อออกไปครับ หารถนะครับ น้ำไปสองสามตื่นนี่ครับ มันก็เริ่มสว่างมานิดหน่อยแล้วครับ เดี๋ยวนี้ไปรุ่นครับว่าเจ้านี้จะได้แฮมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเก็บของกันนะครับ เดี๋ยวลุยกันต่อครับ เช้าแล้วครับ เจอครับดอกแรกครับของเช้านี้ครับ อืมมานครับพี่น้อง เช้านี้ก็พอได้มานครับพี่น้องอู้ ตะเข็บครับพี่น้อง นี่ครับที่ผมว่าครับ เห็นไหมครับ ตัวอันตรายเลยนี่นี่ ดู อย่ามามีดแสะไปก่อนนะครับ ดูดีๆนะครับ นี่ครับ ตอนเช้าเช้า หมานครับ หลังจากที่เดิน มานาน ฟ้าก็เริ่มแจ้งแล้วครับผม จีมัน นี่บานมันครับ เก็บไปก่อน บานสวยๆเลยครับอืม นี่ครับ ลุยต่อสักพักนะครับนี่ก็จะถึงรถแล้วครับผม ปุ่นเนี่ยบานหนึ่งครับ นี่ก็ได้อยู่นะครับ จะหลังมันล้าวไปหน่อย เอาครับ นี่กำลัง แข็งนะครับ ต้องแข็ง ได้อีหมดนะครับ สวยงามครับ เดี๋ยวก็จะถึงรถเฮาแล้วนะครับรถเฮาอยู่นี่บ่ได้ พอได้นิดหน่อยครับ เห็ดมันกำลังเริ่มออกแล้วครับผม ถึงรถเป็นที่เรียบร้อยครับผม มาดูผลงานจะได้คืนนี้นะครับ เช้านี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ เห็ดมันกำลังเริ่มออกนะครับผม ถ้าอย่างไรมันออกนักๆเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูเหมือนกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านกันครับผม ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปนะครับ